อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้ชาก็รู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของการละหมาด การนั่งระหว่างสองสุญูดเนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ มันจะมี 8 คำที่เราอ่านด้วยกันก็คือ ร็อบบิฟิลี วัรฮัมนี วัรบุกนี วัชฟะฮ์นี เห็นไหม วะซุกนี วะดีนี วะอาฟินี วะฟุอันนี ซึ่ง 8 คำเนี่ย พอช้าใคร่ครวญคือเข้าใจความหมายที่เป็นภาษาไทยนะ ที่เราลึกซึ้งที่เราเข้าใจได้แล้วเราเข้าถึงนะ มัน บอกถึงให้เราเนี่ย ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ความหมายของเขาก็คือว่าโอ้ทรงผู้อภิบาลของข้าพเจ้า โปรดอภัยให้แก่ข้าพเจ้า โปรดทรงเมตตาแก่ข้าพเจ้าหนึ่งนะ โปรดทรง เมตตาข้าพเจ้า เสร็จแล้วก็โปรดทรงแก้ไขข้อบกพร่องของข้าพเจ้า โปรดทรงยกย่องข้าพเจ้า โปรดประทานปัจจัยยังชีพแก่ข้าพเจ้า โปรดชี้นำทางแก่ข้าพเจ้า โปรดประทานความสุขแก่ข้าพเจ้า และโปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้า ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ดีมากๆในการชีวิตก็คือเราต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอๆ นี่เป็นสิ่งอะไร พอเราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์เมตตาของเราอีก พอ เราขอความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้ว พอเราเป็นที่รักแล้วก็อัลลอฮ์เมตตาเราแล้วเนี่ย สิ่งที่สวยงามที่สุดก็คืออัลลอฮ์จะแก้ไขข้อบกพร่อง ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือในการแก้ไขจุดบกพร่องของเรา เพราะเราไม่รู้เลยว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรบ้างที่เราต้องแก้ไขใช่ไหมคะ แล้วพอเรา ถูกแก้ไขจากอัลลอฮ์แล้วอ่ะ อัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ยกย่องเราเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ชาปรารถนาที่จะให้อัลลอฮ์ยกย่องเรามากกว่ามนุษย์มายกย่องเรา เพราะวันหนึ่งอัลลอฮ์ยกย่องเราแล้วอ่ะไม่มีใครสามารถที่จะเหยียบเราลงต่ำได้ ฉะนั้นนะแต่ถ้ามนุษย์ยกย่องเราวันนี้พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่ยกย่องเราก็ได้นะคะ แต่การยกย่องที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยมันดีงามมากกว่าที่มนุษย์จะมายกย่องเรานะคะ แล้วก็โปรดประทานปัจจัยยังชีพแก่ข้าพเจ้า แน่นอนเลย ขอให้อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกี ประทานปัจจัยยังชีพที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็โปรดทรงชี้นำแก่ข้าพเจ้า แน่นอนในการใช้ชีวิตเนี่ย ขอความทางนำจากอัลลอฮ์นะคะ อย่าขอทางนำจากมนุษย์นะ บางทีมนุษย์มันจะมีข้อบกพร่องขาดแคลนขาดทุนอยู่เสมอนะคะ หรือเราเองก็เช่นกันนะคะ เราขอทางนำจากอัลลอฮ์เนี่ยดีที่สุด ในขณะที่เราขอทางนำแล้วอ่ะ เราก็ยังขอดุอาให้ อัลลอฮ์ประทานความสุขให้กับเราด้วย ทางนำแล้วก็ขอให้มีความสุข แล้วพอเราขอมีความสุข พอเราใช้ชีวิตเสร็จ เราก็ขอให้อัลลอฮ์ให้อภัยโทษ ยกโทษเราอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเรามีการวนเป็นวัฏจักรเลย คือเราขออภัยจากอัลลอฮ์เสร็จแล้วก็ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ แล้วเราก็ขอให้อัลลอฮ์ช่วยแก้ไขจุดปรับปรุงของเราด้วยนะคะ จุดบกพร่องของเราควรปรับปรุงอะไรแล้วให้อัลลอฮ์ยกย่องเราอัลลอฮ์ยกย่องเราแล้วก็โปรดประทานปัจจัยยังชีพของเราทางชี้นะแล้วโปรดชี้นำเราด้วยแล้วก็โปรดแก้ไข ประทานความสุขให้กับเราด้วยแล้วก็โปรดให้อภัยเราอีกนี่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิตมากๆในทุกๆด้านของชีวิตเรามันเป็นวัฏจักรแบบนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะก็เลยอยากฝากไว้ให้ทุกคนลองใคร่ครวญในการอ่าน ทุกครั้งที่เราอ่านอายัดอะไรก็แล้วแต่ในละหมาดนะคะมันทำให้เรา โฟกัสกับพระเจ้ากับโฟกัสกับตัวเองแล้วก็โฟกัสกับอัลลอฮ์มากๆและอัลลอฮ์จะ รักและเอ็นดูเราเสมอนะคะถ้าเราขัดเกลาตัวเองเข้าหาอัลลอฮ์นะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความรักอย่างดีงามกล้าหาญและทรงพลังในทุกๆวันนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแก่ใจท่านค่ะสวัสดีค่ะ